เริ่มแรกคืออยากเลือกตั้งได้ เพราะว่าในฐานะที่แบบอยู่มานาน เราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากใช้สิทธิ์นี้บ้าง เพราะว่าจริง ๆ แล้วเอากินตรงนี้ <laughs> จ่ายภาษี direct เข้าตรงนี้
มาจากจังหวัดพิจิตรเรื่องน้ำคือที่ผมพักอยู่แถวไอ้เหม่งจ่ายอ่ะอยากให้ไปแก้ไขให้ไปดูแลตกนิดตกหน่อยก็ท่วมแล้วตรงนั้นอ่ะแก้ไขให้เขาหน่อยเพราะว่ามันท่วมบางทีท่วมฟุตบาทอย่างเงี้ยรถไปไม่ได้เลย
มาจากอยุธยาก็อยากให้เขาแก้ปัญหาให้มันดีกว่านี้ลูกเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอย่างทำมาหากินค้าขายหากินกันก็ไม่ได้ จะออกไปทางไหนก็โลกของอะไรก็แพงทุกอย่าง
จังหวัดร้อยเอ็ดครับให้มาดูแล ท้องปากประชาชนนะครับขยะมันก็เป็นเวลาพวกดูดบุหรี่แบบนี้เวลาดูดมันก็ทิ้งมันเขาไม่ลงขยะก่อนมีเทศกิจเดินตรวจอันนี้ไม่ค่อยมีบางคนขี่มาก็โยนทิ้งเลยโยนทิ้งไม่ลงขยะคนจรจัดก็เยอะนอนป้ายรถเมล์เดินขอทานเดินขออะไรขอเรื่องอะไรเงินทุกวัน
เพชรบูรณ์ครับก็อยากให้เป็นแบบว่าแก้ปัญหาแบบทางเท้านะครับ
สิงห์บุรีค่ะ เริ่มแรกคืออยากเลือกตั้งได้ เพราะว่าในฐานะที่แบบอยู่มานาน เราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากใช้สิทธิ์นี้บ้าง เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยเราแบบกินตรงนี้ <laughs> จ่ายภาษีจ่ายแล้ว direct เข้าตรงนี้เลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเลือกอะเพราะจริงๆสิงห์บุรีมันอยู่ห่างจากเรามากสำหรับการอยู่อาศัย แล้วก็เรื่องพื้นที่สีเขียวอย่างที่ทุกคนน่าจะอยากได้ก็คือเดิมอะเราไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ตารางเมตร แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามี9แล้วแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็น้อยไปหน่อย
ปทุมธานีทางม้าลายนะคือสีมันจางช่วยทาสีให้มันชัดเจนหน่อยติดสัญญาณไฟอะไรเงี้ยจุดที่สำคัญที่มีคนข้ามเยอะๆ
นครราชสีมาปัญหาเยอะแยะมากเลยอย่างถนนเนี่ยผู้ว่าแต่ละคนบอกว่าจะแก้ได้ก็เห็นไม่เห็นแก้ได้สักทีคือระบบมันไม่ได้ดังอย่างที่เขาคุยกันเลยจริงอยากให้เป็นระบบเหมือนต่างประเทศเขาทำดังเช่นสิงคโปร์อย่างเงี้ยไต้หวันอย่างเงี้ยปัญหาเขาอยู่กลางทะเลน้ำมันยังไม่ท่วมเลยช่วยดูแลเรื่องถนนหนทางและที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่าง ทำอะไรให้เป็นระบบแค่ว่าน้ำรอระบายตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องครับผม
สุรินทร์ค่ะทำมาหากินไม่ต้องไล่เขาน่ะ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ดูแลพวกท่อพวกอะไรเพราะว่าฝนตกอย่างฝนตกแป๊บเดียวก็น้ำท่วมอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างอันดับแรกๆคือเนี่ยรถติดเนี่ยทำยังไงจะแก้ได้นี่ยังเพิ่งได้แค่100 เดียวมาตั้งแต่เช้าแล้วน่ะตั้งแต่8 โมงเช้าอ่ะไม่รู้คนไหนจะแก้ได้เนาะลูกเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้มันลงเหวกันหมดแล้วน่ะจะใครจะมาแก้ได้ล่ะมันลงเหวอ่ะ มันแก้ยากนะป้าว่าน่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาแก้ปีเดียว2 ปีได้นะมันลงเหวกันหมดแล้ว8 ปีมานี่มันลงเหวหมดแล้วนะลูกมันไม่ใช่นี่นะมันมองไม่เห็นแสงสว่างเลยนะจะแก้แบบไหนล่ะลูกจะเป็นไอ้เนี่ยอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยประชาชนล่ะเนี่ย ยังมองไม่เห็นลู่ทางเลยลูก